ลูกรักเจ๊จ๋าแม่มีของขวัญมาให้ลูกด้วยแหละว้าวขอบคุณค่ะแม่ขอให้เป็นตั๋วเครื่องบินไปมิลานหรือไม่ก็ไปปารีสด้วยเถอะเพียง หาค่ายลูกเสืออย่างนั้นหรอคะแหมแม่ก็กะอยู่แล้วเชียวว่าลูกจะต้องชอบ <laughs> เอาจริงเหรอคะแม่ ทำไมถึงได้มีใบไม้เขียวๆอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยล่ะ1 และ 2โอ้ยอันนี้ถืออันนี้ให้หน่อยสิโอ้ลูกเสือคนใหม่อย่างนั้นเหรอยินดีต้อนรับเข้าสู่ค่ายของเรานะครับทำไมฉันจะต้องมาอยู่ในที่ที่มันกันดารแบบนี้ด้วย รีบแปรงฟันตอนที่หัวหน้ากำลังยุ่งๆกันเถอะไม่มีทางสลอดห้ามใช้แปรงสีฟันเวลาที่อยู่กลางป่ากลางเขาแบบนี้จะต้องแปรงฟันด้วยกิ่งไม้และใบไม้เท่านั้นเข้าใจกันบ่โอ้โหใครจะไปทำกันได้ล่ะครับ เชี่ยเชิญฝันไปเถอะยะฉันก็จะแปรงฟันอย่างที่ฉันเคยแปรงเนี่ยแหละเริ่มโดยการตัดด้ามแปรงสีฟันออกแล้วก็เอาไปติดในแท่งลิปสติก ว้าวเรียบร้อยแถมยังไม่มีใครจับได้ด้วย ฮอลลี่ครับกระเป๋าใบเล็กกระจิ๋วหลิวแบบนั้นจะไปใส่อะไรได้ล่ะครับอันนี้ใช้เป้ใบใหญ่ๆแบบนี้ดีกว่าฮ่าฮ่าดูนี่สก่อนสิว้าวว้าวเป็นของจริงเลยโฮโหนายคงยังไม่เคยเข้าไปข้างในสินะงั้นก็มาสิเร็วๆว้าวว้าว มีทั้งห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำนั่งลงก่อนสิเรามาเล่นเกมกันเถอะเนอะเรายังมีเวลาเหลือเฟืออยู่นะเชื่อดิ ดูเหมือนว่าฉันจะต้องใช้ใบไม้เยอะๆนะ เอาเป็นว่าห้องน้ำอยู่ตรงนี้ก็แล้วกัน <laughs> อะไรกันล่ะเนี่ยอ๋อคงคิดไปเองละมั้ง ขอบคุณสำหรับทิชชู่นะ มีอย่างนั้นเหรอ ม้วนขนเทียมเพื่อทำเป็นอุ้งเท้าและเย็บด้านหนึ่ง จากนั้นก็ยัดใยสังเคราะห์ให้แน่นๆและเย็บปิดรูให้เรียบร้อย ต่อมาก็ทำถุงเท้าด้วยดินน้ำมัน แล้วก็ปั้นกรงเล็บจากดินโพลิเมอร์ และก็เอาไปอบตามคำแนะนำบนฉลากจากนั้นก็เอามาติดเข้ากับอุ้งเท้าและทาสีให้สมจริง <laughs> วิ่งจุดๆทั้งๆที่ขี้ยังคาตูดอยู่เลย <laughs> และนี่ก็คือปริมาณน้ำทั้งหมดใน1วันสำหรับเธอจะใช้อะไรก็หัดคิดให้มันดีๆล่ะเข้าใจครับขอบคุณครับฉันก็จะจิบอย่างระมัดระวังอ๋อปะโถ ออกหมดเลย ฉันก็จะมัดเอาไว้บนต้นไม้ เอาล่ะ ใช้ส้นสูงเจาะรูสักหน่อย ห้องน้ำกลางป่าเสร็จละ <laughs> คงไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้อีกแล้วหรอมั้ง โอ้โหใครไม่เก็บน้ำเก็บท่ากันล่ะเนี่ยฉันจะไม่ยอมให้มันสูญเปล่าหรอกนะ ฮอลลี่ครับนี่คือโอกาสดีของเราแล้วเนาะว้าววิวดีจังเลยเนาะว่ามาอีแต่กลิ่นตัวของนายเนี่ยสิไม่ไหวเลยแหละสิห้าเอาอันนี้ไปโอ้ลูกอมอย่างนั้นเหรอไม่ใช่สบู่ตั้งหากเล่าเอาไปอาบน้ำซะไปเริ่มจากตัดสบู่ให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เอาไปละลายในไมโครเวฟจากนั้นก็ฉีด rubbing แอลกอฮอล์บนแผ่นซิลิโคนแล้วก็เทสบู่ลงไป เมื่อมันแข็งตัวดีแล้วก็ออกมาห่อให้ดูเหมือนลูกอม เอานี่เอาไปอีกสิฉันว่านายจะต้องใช้อีกเยอะเลยล่ะอ๋อหัวใจสื่อถึงความรักสินะ <laughs> และนี่ก็คือกิจวัตรยามเช้าของเราทินแปรงฟันส่วนฮอลลี่ก็เซลฟี่โอ้ไม่นะเอ้ยยุงอ๋อเธออยากจะจูจุ๊บฉันแน่ๆเลย หุยฝันไปเถอะยาขอยาสีฟันหน่อยจีมันช่วยลดอาการบวมจากยุงได้นะ อ๋อเจอกิ่งไม้อีกแล้ว อ๋อหมี โอ้ยเพื่อนโอ้ยกลิ่นปากของนายนี่เหมือนหมาเน่าเป๊ะเลยเอาอันนี้ไปใช้ซะบีบยาสีฟันให้เป็นเส้นสม่ำเสมอลงบนกระดาษไข ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆและตากให้แห้งเป็นเวลา2วัน จากนั้นก็เอามานวดนวดรวมกันให้เป็นลูกอม เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในกล่องลูกอมทิกแท็ก โอ้ว้าวขอบใจนะเพื่อน ค่อยยังชั่วหน่อยโอ้ว้าวมีตัวนี้ใจดีจังเลย ลูกเสืองานของพวกเธอในวันนี้ก็คือการตามล่าหามอสพันนี่ให้เจอ เข้าใจกันบ่และนี่ก็คือแผนที่ ไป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 ก็ได้แล้ว ไม่เห็นจะมีอะไรเลย ไม่มีเลยสักอย่างเดียว อีน่าขยะแขยงชะมัดเลย เราไม่มีทางหามอสนั่นเจอหรอกโอ้ยก็พวกเธอหาผิดที่กันนะสินี่คือที่ที่มันเติบโต น่าขยะแขยงชะมัดขอยอมแพ้แล้วกันครับ ไปเลยไปเลยทินวิ่งต่อไปวิ่งวิ่งวิ่งหยุดเธอจะมาใส่ส้นสูงวิ่งไม่ได้หรอกนะแต่ว่ารองเท้าส้นสูงของหนูน่ะมันมีปลายแบบพิเศษที่มันจะไม่มีวันติดพื้นแน่ๆค่ะเริ่มจากจุ่มแม่พิมพ์รูปหัวใจในน้ำมันพืชจากนั้นก็วางลงบนกระดาษไขแล้วเติมกาวร้อนข้างในให้เต็มเคลือบส้นรองเท้าด้วยน้ำมันพืชแล้วเอาไปวางไว้กลางหัวใจ ทิ้งไว้ให้มันแข็งตัว จากนั้นก็เอาปลายส้นที่ทำไว้ใส่เข้าไปกับส้นสูง ว้าวว้าวแจ๋วดีนี่งั้นก็ไปได้เลยผมไม่ไหวแล้วล่ะ เธอทิ้งฉันไว้เถอะฮอลลี่ เธอจะต้องชนะนะโอเคไหมโอเคไม่ต้องห่วงไปหรอกนะลูกเสือที่แท้จริงน่ะจะไม่ยอมทิ้งเพื่อนไว้อย่างแน่นอนและแล้วฮอลลี่ก็ได้เหรียญรางวัลว้าวว้าวยินดีด้วยนะฮอลลี่ผมชนะใช่ไหมครับอ๋อขอโทษทีนะนี่จ้ะรางวัลปลอบใจของนาย ดูเหมือนว่าลูกเสือสำรองจะหลงป่าซะแล้วสิเราจะต้องเดินไปทางนี้ไม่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 เราต้องไปทางนี้ต่างหากล่ะนี่พวกนายหยุดทะเลาะกันได้แล้วเรามาใช้เข็มทิศกันดีกว่าแค่ติดเข็มทิศเข้ากับตลับไฮไลท์ เราจะต้องไปตามทิศเหนือ อ๋อฮะ เดินต่อไปเดินต่อไป ว้าวว้าวกิ่งไม้นี่แจ๋วใช้ได้เลยเอาเฮ้เพื่อนพวกนายหายไปไหนกันหมดแล้วนะเนี่ย และแล้วเข็มทิศก็นำทางเรามาที่ไนท์คลับสุดโปรดของฉันอ๋อเธอจ๋ามอสมันงอกออกมาในแขนของเธอนะอายายคงจะเครียดมากเกินไปนะแต่งหน้าแป๊บนึงนะ เฮ้สวัสดีครับเรามางานปาร์ตี้นะครับหยุดคุณไม่ได้แต่งตัวตามกฎของเราอ๋อเป็นอย่างนี้ทุกทีเลย โอ้นั่นลูกเสือนี่ฮอลลี่ครับผมมีอะไรจะบอกคุณครับหยุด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 อย่าทำอะไรผมนะพวกผมกลัวแล้วครับ อ้าวนี่มันแผนที่นี่นะว้าวออกจากป่านี้ได้แล้วเรา ขอบใจนะเพื่อนเริ่มจากใช้สีเพ้นผ้าวาดรูปแผนที่ลงไปบนผ้าพันคอ ลูกเสือจะต้องเก็บผ้าพันคอให้ปลอดภัยเดี๋ยวก่อนนี่มันรูปแผนที่นี่นะเอาไปสิแล้วก็เอาโทรศัพท์นี้ไปด้วย ลูกเสือทุกๆนายผมจะสอนวิธีผูกปมเชือกที่แข็งแรงและปลอดภัยที่สุดให้กับทุกคนมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยล่ะเริ่มฝึกกันได้เลย แบบนี้เหรอครับ ไม่ใช่ถึงตาฉันบ้างแล้ว แบบนี้ถูกไหมครับอ๋อ มันก็ไม่ผิดไม่ถูกนะถึงตาเธอแล้วไม่มีทางฉันจะไม่มีวันแตะต้องมันแน่เพราะว่าฉันพกเชือกมาเองและฉันก็จะทำปมธรรมดาธรรมดาด้วย เริ่มจากตัดหูรองเท้าออก ใช้เครื่องเจียเพื่อเจาะรูรองเท้าเพิ่ม ติดเชือกล้อมรอบรองเท้า แล้วร้อยเชือกผ่านรูที่เจาะเอาไว้ ทำสายรัดจากเชือก ปล่อยปลายเชือกให้ยาวๆเอาไว้สำหรับพันรอบขา เสร็จละ นี่ค่ะ หนูให้ค่ะ ว้าวว้าวน่ารักดีจังเลย แล้วอีกข้างล่ะครับ เดี๋ยวรออีกสักประเดี๋ยวเดียวนะคะอ๋อถอดรองเท้าบูทออกแล้วสบายเท้าขึ้นเยอะเลย เราจะเริ่มพิธีมอบเหรียญรางวัลกันแล้วนะ คนที่3อยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยฮะ ขอโทษทีนะครับผมมาสายครับ และนี่ก็คือเข็มขัดยึดธีมศักดิ์สิทธิ์ของคุณ อ้าวมีอย่างนั้นเหรอ เข็มเราหมดแล้วนะ งั้นเอาเป็นว่าเอาผ้าพันคอของฉันไปแทนก็แล้วกันเนาะ บ๊ายบายนะบางพวกเจ้าพวกนกน้อยของฉันโบยบินออกจากรังไปซะแล้วแง คุณชอบวิดีโอของเราไหม คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยนะว่า คุณชอบเคล็ดลับการเอาตัวรอดในค่ายลูกเสืออันไหนมากที่สุดกันหรอ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอตลกๆใหม่ๆจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ